ก่อนหน้านั้นเคยเรียนที่อื่นเสียเงินเป็นเจ็ดหลัก พอเรามาลง ห้าหมื่น แล้วเรารู้วิธีหาเงินจากตลาดทำให้เรามีความมั่นใจในในเส้นทางนี้มากขึ้น ห้าหมื่น ถ้าเทียบกับสิ่งที่เราได้กลับมาไม่แพง ที่ชอบเพราะว่าเราเคยเรียนมาเนาะพอพอมาเห็นระบบของอาจารย์เบิร์ตเนี่ยคำว่าแตกต่างก็คือทำให้เรามีทักษะมากขึ้น พอเรารู้ระบบเราก็ไปฝึกบ่อยๆ แล้วอาจารย์น่ารักอาจารย์ดูแลตลอดเราอบอุ่นใจอ่ะหันหลังมามีอาจารย์อยู่อย่างเงี้ยอันที่สองก็คือระหว่างที่เราเราใช้ระบบเราทำไปอ่ะเราติดอะไรมีคำตอบให้เราอ่ะที่เราประทับใจแล้วก็ที่อยู่ได้นาน เพราะว่าเรามี meeting มีอะไรตลอดเนี่ยมีทีมงานน่ารักน่ารักเนี่ยมีเพื่อนอ่ะมีสังคม เพราะว่าการเทรดถ้ามันโดดเดี่ยวมีเพื่อนอ่ะมันดีที่สุดอบอุ่นใจ ถ้าเราติดอะไรเราสามารถ direct message มีทีมงานคอยดูแลทำให้เราพัฒนาการเทรดการลงทุนของเราได้ดีขึ้น ไม่แพงเลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเคยเรียนที่อื่นมาเนี่ยเสียเงินเป็นเจ็ดหลักก็เสีย เพราะฉะนั้นพอเรามาลง ห้าหมื่น แล้วเรารู้วิธีว่าเราจะจะหาเงินจากตลาดได้ยังไง อันนี้มันทำให้เรามีความมั่นใจในในเส้นทางนี้มากขึ้น ห้าหมื่น ถ้าเทียบกับสิ่งที่เราเอาไปต่อยอดแล้วก็เราได้กลับมานะ ไม่แพง